22 กุมภา วันฉลองธรรมาสน์นักบุญเปโตรอัครสาวก พระเยซูเจ้าตรัสกับนักบุญเปโตรว่า เราจะมอบกุญแจอาณาจักรสวรรค์ให้ท่าน ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย และทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย ในพระวิหารนักบุญเปโตร เราเห็นภาพนักบุญเปโตรนั่งบนธรรมาสน์หรือเก้าอี้ ถือกุญแจ ซึ่งแสดงความรับผิดชอบในการสั่งสอน และนำประชากรของพระเจ้า พระสันตะปาปาผู้สืบตำแหน่งต่อจากนักบุญเปโตร ก็มีหน้าที่เดียวกัน เมื่อพระองค์สอนจากธรรมาสน์เรื่องความเชื่อและศีลธรรม พระศาสนจักร ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คริสตชนทั่วโลกต้องปฏิบัติ ปกติแล้ว เมื่อพระสันตะปาปาแต่ละองค์เห็นว่าสังคมในสมัยของพระองค์มีปัญหาเรื่องความเชื่อและศีลธรรมแล้ว พระองค์จะปรึกษาหารือกับพระสังฆราช จะเป็นในสังคายนาหรือในสีโนดที่พระศาสนจักรท้องถิ่นแต่ละแห่งจะส่งพระสังฆราชผู้แทนของสภาพระสังฆราชของตนไปร่วมประชุมเพื่อหารือกันในรายละเอียดและเมื่อลงความคิดเห็นแล้ว ก็เสนอความคิดเห็นนี้แด่องค์พระสันตะปาปา เพื่อพระองค์จะได้ตัดสินใจและประกาศให้คริสตชนทราบ ดังนั้น วันนี้ เราฉลองพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้สั่งสอนและนำพระศาสนจักรในปัจจุบัน เราควรสวดภาวนาวอนขอพระเจ้า ประทานพระหฤทัยสถานที่จำเป็นแด่พระองค์